สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์คันที่ 3 ของผมแล้วนะครับคันแรกเป็น Mighty-X สีขาวครับหัวเดียวเหมือนกันนะครับที่ผมปั้นคันแรกเลยนะครับคันที่ 2 ก็จะเป็นสีเทานะครับคันที่ 3 ก็จะเป็นสีแดงคันนี้เลยนะครับแต่คันนี้เป็นสีแดงเดิมแท้จากโรงงานครับพื้นฐานรถเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมต้องขออภัยลูกค้าจริงๆครับผมทำคลิปเพื่อความเพลิดเพลินครับไว้เป็นเครดิตของทางร้าน และสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปเพื่อเก็บ story นะครับให้ลูกค้าได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ไว้เป็นเครดิตของทางเราด้วย เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบรถมากๆ แล้วก็ชอบทำรถมากๆครับรถคันนี้นะครับต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแนวทางในเรื่องของการปั้นรถของผมก่อนนะครับรถคันนี้ได้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แอบเสียดายอยู่นิดๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับพื้นฐานเดิมเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานทุกชิ้นไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวแต่สีมันแห้งนะครับแต่สำหรับลูกค้านะครับชอบสีใหม่นะครับผมก็จัดการทำสีให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องรายละเอียดในเรื่องสีที่ผมทำออกมากันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะครับสีก็ใช้แบบอย่างดีนะครับ 2K เหมือนกันนะครับไม่ใช่สีแบบเกรดพื้นฐานทั่วไปทำพอขายนะครับแต่ว่าผมเน้นในเรื่องของสีเนี่ยเม็ดสีเนี่ยผมเน้นช่างมากๆเลยนะครับเวลาพ่นออกมาเนี่ยสีเซ็ตตัวมันจะออกมาเป็นสีแดง standard เดิมจากโรงงานเลยทีเดียว ของก็เริ่มมาแล้วนะครับกระบะแม็กไลเนอร์ผมจองมานานนะครับได้แล้วเรียบร้อยครับ
กระบะ liner มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เดี๋ยวใส่กระบะแม็ก liner ไปเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกรอบนึงครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์คันนี้ใกล้ถึงความจริงแล้วครับ
สีเสร็จแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่นะครับ ฝนเริ่มมาแล้วด่วนเลย นี่ของพวกนี้มาแล้ว ไฟท้ายนะครับ แล้วก็พวกโลโก้มือหมุนนะครับนี่หลายรายการอยู่นะนี่กระจกตรงกลางเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย แล้วก็คอตรงนี้ชอบเหลือง ประตูมาแล้วครับ ทั้งแผง 2 บานครับ ก็ฝั่งโน้นพวกไฟมุมไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ชุดปั๊ม power พวงมาลัย power คันนี้ขออนุญาตเป็นน้ำมันครับ สติกเกอร์มาแล้ว แล้วก็ชุดแอร์ ชุดสายพาน timing เป็นชุด kit ครับ แล้วก็พวกสายคันเร่งอะไรอย่างงี้ จัดการให้ เดี๋ยวผมติดสติกเกอร์ให้ สีเสร็จแล้วครับ ฝนมาแล้วถ่ายด่วนสำหรับอะไหล่ที่ผมสั่งเข้ามานะครับ ผมก็เริ่มประกอบเข้ากับตัวรถนะครับ ก็ได้โอกาสเปลี่ยนหลอดไฟจากเดิมพอดีเลยนะครับ เพราะว่าของเดิมก็ชำรุดมาอยู่แล้วครับ รถเก่าเราต้องเข้าใจครับ ต่อไปนะครับผมก็ติดสติกเกอร์นะครับ ผมก็ทำการติดเองนะครับ เพราะว่าเป็นงานถนัดผมเลยนะครับในเรื่องของสติกเกอร์นะครับ ผมก็ทำด้วยความเพลิดเพลินครับ แล้วก็ด้วยความชอบครับ ในเรื่องของการประกอบรถหรือว่าการทำรถแต่ละคันเนี่ยมันไม่ได้เรื่องง่ายๆครับ แต่ว่าผมทำจนชินแล้วครับ เพราะว่าความชอบนี่แหละครับใจรักมากกว่านะครับ ผมเป็นคนที่เป๊ะหน่อยนะครับ เรื่องสติกเกอร์เนี่ยติดแล้วติดเลยครับ ติดเสียก็คือพลาดเลยครับ เพราะว่าผมต้องติดเองเท่านั้นครับ ยังไงวันนี้ก็ขอกราบสวัสดี FC 168 Channel ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหารถสวยๆแบบนี้มาให้ FC ได้เพลิดเพลินแล้วก็ได้รับชม แล้วก็ได้อุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจครับสำหรับพื้นที่ร้านเล็กๆของผมนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ168 Channel ครับผมจะบริการลูกค้าให้สุดฝีมือครับเท่าที่จะทำได้นะครับด้วยความเต็มใจและเต็มที่นะครับ โอ้ย story แต่ละคัน กว่าจะได้รถแบบนี้ กว่าจะใสๆเนียนๆอย่างนี้ ไม่ได้ง่ายๆ ผมจะบอกไว้ก่อน กว่าจะทะเลาะกับช่าง กว่าจะประกอบเสร็จ กว่าจะถึงขั้นตอนการส่งอะไหล่ไปชุบกลับมาไม่ครบบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็เติมจนให้มันเต็มนะครับ เอาจริงๆอ่ะถ้าคำนวณแล้วแทบจะไม่เหลือเน้นถึงความสนุกมากกว่าสำหรับ Toyota Mighty-X คันนี้ คันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของเนื้อสี ในเรื่องของผลงาน ในเรื่องของที่ผมเก็บงานว่าผมเก็บตรงไหนส่วนไหนกันบ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนแรกที่เห็นก็คือคันนี้นะครับเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานที่ผมบอกในคลิปวิดีโอคลิปสั้นคลิป reel นะครับ วันนี้เจอกันใน YouTube เสร็จแล้ว มันก็ภาคภูมิใจด้วยความชอบด้วยเอกลักษณ์ของรถเก่า ด้วยความชอบในการปั้นรักในการดูแลรถนะครับ อันนี้ผมให้ใจได้1,000,000%เลยว่าผมทำด้วยใจจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครดูรถนะครับ ปั้นรถมาก่อน ราคานี้ผมจบไป 168,000 บาท ไม่ได้เท่านี้แน่นอน แล้วอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้ขนาดนี้เพราะว่าผมมี member ในเรื่องของร้านอะไหล่มีหลายๆอย่างนะครับที่ผมสั่งอะไหล่เข้ามาในราคาต้นทุนที่มันง่ายต่อการจับต้องนะครับในเรื่องของราคาอะไหล่แต่ละตัวนะครับที่ผมซื้อเข้ามานะครับถ้าซื้อรถแบบนี้ไปถามว่าจบไหมในเรื่องของปัญหาหลักๆใหญ่ๆในเรื่องของสีในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของทุกอย่างที่ซื้อเข้ามาตกแต่งนะครับจบแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของรถเก่านะครับคือบางทีนะครับรถใหม่ซื้อป้ายแดงมันยังมีปัญหาเลยนะครับมันก็ต้องมีบ้างในการปั้นนะครับเพราะว่าผมปั้นรถเข้ามาแต่ละคันเนี่ยมันไม่ใช่รถผมเองโดยตรงผมซื้อมาปั้นแล้วเพื่อขายไปนะครับแล้วก็ปัญหาหลักๆใหญ่ๆนะครับเครื่องยนต์อะไรเงี้ยผมเช็คหมดแล้วนะครับอย่างคันนี้นะครับผมต้องจัดส่งในเรื่องของระยะทาง500 กิโลนะครับจากที่บ้านผมไปส่งที่สมุทรปราการฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถคันนี้นะครับ Toyota Mighty-X ปี 2538 มาพร้อมกับแรงม้านะครับตัวนี้เครื่อง 87 แรงนะครับ ก็เปลี่ยนหลายรายการอยู่ไฟหน้านะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับติดฟิล์มใหม่รอบคันติดตั้งพวงมาลัย power สีทำใหม่ทั้งหมดนะครับรอบคันนะครับเพราะว่าลูกค้าขอ complain มาว่าขอเรื่องสีด้วยภาษีผมจดใหม่นะครับตอนแรกเป็นป้ายฟ้าที่เห็นนะครับก็จดใหม่เป็นป้าย159นะครับเรียบร้อยนะครับคันนี้จบแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวรถคันนี้เลยครับว่าจะสวยขนาดไหนเราไปดูตัวรถกันเลยครับไป เสร็จแล้วครับสำหรับ Toyota Mighty-X คันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูผลงานในเรื่องของเนื้อสีครับนะครับสำหรับคันนี้นะครับตอนแรกที่ผมเข้ามาซื้อเข้ามาก็คือเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับแอบเสียดายอยู่เล็กน้อยอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมสายแบบเก็บ อยากได้แบบรถที่มี story แบบเก็บจริงๆเนื้องานดีจริงๆนะครับที่ขาดไปก็คือโลโก้ด้านแก้มนะครับสั่งมาให้แล้วอยู่ข้างในรถเดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับแต่วันนี้ด่วนนิดนึงเพื่ออัปเดตงานให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูเนื้อสีนะครับก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง168 Channel ให้ผมด้วยนะครับรวดเร็วสักนิดนึงเดี๋ยวฝนตกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันก่อนครับ ผมทำคลิปขึ้นมานะครับเพื่ออัปเดตงานของผมแล้วก็เป็น story ไว้ให้ผมดูนะครับแล้วก็ไว้ให้ลูกค้าดูเพื่อในการพัฒนาฝีมือในการปั้นรถต่อไปนะครับผมก็พยายามหาร้านหา contact ในเรื่องของการชุบน็อตอะไรเงี้ยครับ ก็เพิ่งได้มานะครับผมก็ได้ปรับเปลี่ยนในการชุบน็อตเพิ่มนะครับแล้วก็ให้รถได้ดูเหมือนใหม่นะครับในการเก็บงานในการเลือกซื้อรถนะครับก็พัฒนาฝีมือกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าผมก็เริ่มพัฒนาฝีมือผมได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ ด้วยความชอบด้วยความใจรักนะครับทำได้ แม้กำไรหมิ่นกำไรน้อยนะครับทำให้สุดทำให้เต็มนะครับลูกค้า happy ผมก็โอเคนะครับเก็บไว้เป็น story ไว้ให้ตัวเองได้รับชมแล้วก็ไว้ให้ทุกคนได้รับชมในผลงานก็ดีใจแล้วครับนะครับด้วยความรักนะครับโอเคมาดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ ผมก็ได้เปลี่ยนหลายๆรายการเลยนะครับตั้งแต่รถเข้ามานะครับแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับตรงนี้ครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเห็นไหมครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับเติมยา coolant เข้าไปนะครับแล้วก็ชุบน็อตนะครับห้องเครื่องประมาณนี้ห้องเครื่องจะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับเพราะว่าผมเน้นเดิมเน้น story นะครับตอนแรกมาแอร์ไม่เย็นเลยนะครับผมก็จัดการในเรื่องของแอร์ให้นะครับคอมแอร์ก็อาจจะเป็นมือ2นะครับแต่เป็นคอมใหม่บิวนะครับ ใหม่บิวนะครับก็คือในเรื่องของ overhaul หรือว่าทำความสะอาดไล่ระบบนะครับเนี่ยครับเอาไปชุบหมดเลยนะครับก็ตามผลงานเลยนะครับบาร์โค้ดยังอยู่ครบครับเพจยังอยู่ครบนะครับฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยขยับนะครับในเรื่องของตัวน็อตนี่ โลโก้นี่สติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับแล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ครับยังเดิมอยู่นะครับเป็นของเดิมแท้จากโรงงานตรงนี้ถ้าเก็บเดิมได้มีเสน่ห์มากๆครับเพราะว่าได้มองว่ามอง ตีใจความออกว่ารถคันนี้ น่าจะดูแลดีมาก่อนนะครับดูแลดีๆมากๆเลยนะครับไม่รู้ไปอยู่ขุมไหนมาแบบสีก็แห้งๆนะครับสีเดิมห้องเครื่องผมจะไม่ทำสีซอกในประตูผมจะไม่ทำสีครับเพื่อเป็นเสน่ห์ของเอกลักษณ์ในตัวรถของรถเก่านะครับคันหน้าจะเป็นสีนะ คันหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นนะครับตรงนี้น่าจะติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่ครับติ๊กเกอร์พวกนี้ยังอยู่แล้วก็เลขพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับเนี่ย เป็นของเดิมแห้งๆจากโรงงานครับเราจะดูง่ายๆครับถ้ารถแห้งๆแบบนี้นะครับมันจะคล้ายๆว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนสันนิษฐานได้ว่ารถไม่เคยแปะไม่เคยคว่ำนะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกเสน่ห์คันนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับไปอยู่ในหลุมไหนมาผมไม่รู้นะครับนี่ ชุบเท่าที่จะชุบได้นะครับอันไหนที่มันดูหมองๆนะครับแต่ตรงเนี้ยขออภัยจริงๆผมไม่ได้เน้นเลยเพราะว่า ในเรื่องของคันเร่งนะครับเพราะว่ามันมีบูชพลาสติกอยู่นะครับผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยทำสีให้ใหม่หมดเลยนะครับไฟหน้าบาร์ไฟไฟมุมเปลี่ยนให้ใหม่หมด ทะเบียนผมให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ159ทะเบียนผมก็จองมาล้อแม็กจัดให้ครับมีอยู่แล้วนะครับเป็นล้อมือ2ยางเป็นยางมือ2ยางดันลอปนะครับ นี่ยางล้อแม็กเบอร์ยาง22545 R18 ขอบ18นิ้วล้อแม็กเป็นล้อแม็กใหม่นะครับล้อแม็กใหม่ที่ผม turn จากลูกค้ามาบางทีนะครับล้อเข้ามาเนี่ยผมก็ซื้อสะสมไว้ เพราะว่าบางทีลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ชอบลายผมชอบผมก็เอามาสะสมไว้อะแดปเตอร์อะไรเงี้ยครับผมก็ซื้อใหม่ใส่นะครับล้อก็เสมอซุ้มนะครับ จัด fitment ได้ดี นะครับ ยางก็ยางใหม่ๆเห็นไหมครับผมซื้อ turn เข้ามายางใหม่ๆเลยเป็นยางดันลอปนะครับถึงปี 2019 ก็จริงแต่ว่ายางดอกหนาครับนะครับเหมือนรถลูกค้าไม่ซื้อเปลี่ยนยางไปก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเงี้ยครับดอกเยอะผมก็เก็บมาไว้นะครับ แล้วก็พวกลูกปืนล้ออะไรเงี้ยครับข้างในเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ในสิ่งที่ไม่เห็นหลายๆรายการที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับข้างในเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย กระปุก power นะครับชุดคิด power เนี่ยผมใส่ให้ใหม่หมดแล้วก็ในเรื่องของสายพานลูกลอกเปลี่ยนใหม่ให้หมด service ใหม่หมดนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ท่อพักคันนี้เป็นท่อพักวีโก้ที่ผมตัดใส่เข้าไปติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ติดฟิล์มเป็นเทคนิคฟิล์มเป็นเขียวใสนะครับ เขียวใส นี่เดี๋ยวผมเจาะลึกรายละเอียดอีกทีนึงนะครับดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ หลายรายการที่ผมทำให้แม็กไลเนอร์ผมเปลี่ยนใหม่นะครับตาม story ให้ผมได้ดูนะครับไฟท้ายเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วสติ๊กเกอร์ติดใหม่นะครับเนื้อสีเนียนๆเนื้อสีถือว่าพอใจเลยนะครับ ไม่ต้องไปทะเลาะกับช่างเลยผมจัดการให้หมดแล้วนี่คือเนื้อสีนะครับเนื้องาน แล้วสีนะครับโลโก้เดี๋ยวผมติดให้นะครับโลโก้อยู่ในรถเนื้อสีเนี่ย ผมบอกตรงๆนะครับ สีผมไม่ได้ใช้ราคาแบบถูก รถสายเก็บนะครับผมทำเผื่อใช้เผื่อเก็บ สีมันจะมีหลายเกรดมากนะครับ จนเป็นสีประเภทแบบแห้งช้า ของผมก็จะเป็นสี 2K แห้งช้าเหมือนกันนะครับเป็นสีเนื้อดีนะครับเนื้อแข็ง นี่พอเซ็ตตัวแล้วสีมันจะตรงสเปคนะครับสีเนี่ยมันจะตรงสเปคของโรงงานเลยนะครับตรงเบอร์ตรงสเปค ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับภาษี68ผมโดนไป4ปีนะครับจดใหม่จากป้ายฟ้าเป็นป้ายเขียว อ่ะ มาดูข้างในกัน ข้างในนะครับแผงประตู ผมเปลี่ยนใหม่นะครับทั้งสองข้างนะครับเบาะทำใหม่ทั้งตัวนะครับ เบาะของเดิมมันจะเป็นลายแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าคันที่แล้วผมทำเป็นลายญี่ปุ่นใช่ไหมครับเปื้อนง่ายมาก ขอเป็นลายนี้แล้วกันคันนี้นะครับเพราะว่าผมทำมาแล้วนะครับเพราะว่าผมตอนแรกผมว่าจะเก็บเดิมคือสีเดิมภายในเดิมผมก็เลยทำเบาะมาแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับภายในก็ขัดให้ใหม่ กาบตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ พวงมาลัย power เบาแล้วตรงนี้ตอนแรกเป็นเพจเหล็กมาผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ภายในสวยเลยคันนี้ นี่โลโก้เดี๋ยวติดให้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแผงประตูใหม่อ่ะโอเคตาม story ที่ได้ดูเลยนะครับเนี่ยครับ ผมเอาไปชุบใหม่หมดเลยนะครับชุบให้เป็น standard ชุบ zinc นะครับนิกเกิล zinc ประมาณนี้ล้อ fitment ดีนะครับสติ๊กเกอร์ติดใหม่อยู่แล้วเนี่ยครับฝาเนี่ยเป็นฝาแท้จากโรงงานนะครับ นี่ หนักๆฝาเป็นฝาแท้จากโรงงานนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับนี่ ตรงนี้ก็ชุบใหม่หมดเลยนะครับ ชุบใหม่หมดเลย ทำเพื่อความชอบนะครับอ่ะโอเคคันนี้ก็ถือว่าจบนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับทำใหม่หมดเลยแน่นแน่นบึกเลย ช่วงล่างแน่นบึกนะครับ เนี่ยครับชุบใหม่หมดเลยติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ทำขนาดนี้เน้นความเดิมครับ รถผมไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะครับไม่เคยชนอยู่แล้วจะปั้นขนาดนี้ต้องหารถพื้นฐานที่มันสวยงาม คันนี้สวยเลยขับดีมาก แล้วก็ ไม่มีแปะไม่มีคือมันมีรอยบุบตรงนี้นิดเดียวเอง เนี่ย นิดเดียวเองจริงๆนะครับตอนที่ผมเอารถเข้ามาใหม่นะครับหาแบบนี้หายากมาก อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนที่เปลี่ยนเยอะแยะมากมายเลยบอกไม่หมด กระจกเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ทั้งสองข้างเลยนะ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับขัดให้ใหม่หมดแล้วทำสปาให้ใหม่นะครับ พื้นตรงนี้ขอเน้นเป็นเดิม เป็นหนังเดิมอยู่แล้วนะครับ มีหลายรายการอยู่นะ พยายามจะคิดออกให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาเพลากลางอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ ลูกปืนล้อเช็คใหม่หมดแล้วครับเพราะลูกปืนมีเสียงดังเพลามีเสียงดังเวลาขับมาเพราะว่ารถอะตอนแรกมันสภาพดีก็เพราะว่ารถมันจอดซะส่วนใหญ่นะครับ ลูกปืนพวกนี้มันตายหมดอยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนหลายรายการเลยนะครับในเรื่องของด้านล่าง โช้คทั้ง4ต้นนะครับผมมีอยู่แล้วก็ใส่แบบซับเข้าไปแบบหนึบๆนะครับซับแบบหนึบๆเลยเป็นโช้คแต่งนะครับ ชัสซีไม่มีผุแน่นอน ชัสซีไม่มีผุนะครับ ฝาท้ายเนี่ย ส่วนมากที่ปั้นรถใช่ไหมครับมันจะเป็นฝาเทียม แต่เนี้ยเป็นฝาแท้ ฝาแท้โรงงานเลย โอเคฝาแท้โรงงานเลยนะครับงานเนียนๆเนื้อสีเนียนๆนี่ครับ โอเคผมก็เก็บเท่าที่จะเก็บได้ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นไมล์หลุมเดียวนะครับกลับกลายเป็นว่าไมล์แบบนี้หายาก เขาชอบความคลาสสิกนะครับมันจะออกเหลืองๆนิดนึงเนี่ยครับ มันจะดู feel คลาสสิกนะครับไม่มีวัดรอบแต่ผมว่าผมชอบตัวเนี้ย <laughs> มันหายาก มัน rare ดีครับ เกียร์ก็แน่นบึกเลยนะครับ โอเครถสตาร์ทง่าย แอร์เย็นคันนี้แอร์เย็นมาก อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เนี่ยฮะเปลี่ยนใหม่หมดเลยไฟติดนะครับ อันนี้ ต้องเปิด on นะประตูไม่ติด อ่ะโอเค อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็ไม่มีอะไรพวงมาลัย power ดีครับ ไม่หอนเบาอีกอย่างหนึ่งผมใช้เป็น power น้ำมันเพราะว่าหนึ่งเลยติดตั้งง่าย แล้วก็ดูแลง่ายเหมือนกันนะครับติดตั้งง่ายแหละหลักๆนะครับเพราะว่าช่างของผมนะครับชำนาญในเรื่องของพวงมาลัย power น้ำมัน นะครับ power น้ำมันเนี่ยก็จะมีชุดคิดสายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคหม้อน้ำเนี่ยก็ล้างใหม่ เริ่มต้นใหม่ที่เราหมดเลยเนี่ย เริ่มต้นใหม่ที่เราหมดเลยนะครับแล้วก็ผมเช็คเปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่ เปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนระบบน้ำมันเช็คระบบน้ำมันนะครับไดเออร์แอร์เปลี่ยนใหม่ อ่ะโอเคคันนี้พร้อมใช้งานระบบไฟฟ้าดีเลยนะครับใช้งานได้ครบหมดเช็คหมดแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับขอแจ้งลูกค้าก่อนนะครับหลอดไฟรถเก่ามันเป็นหลอดไฮโดรเจน นะครับบางที ขับไปถึงบ้านลูกค้าอาจจะสั่นๆบางทีมันก็จะขาดนะครับมันจะขาดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับคือเราไม่รู้นะครับในอนาคตบางทีขับไปส่งใกล้บ้านลูกค้าแล้วมันอาจจะขาดไปอย่างเงี้ยครับ แต่อย่างเงี้ยหลอดละ10 บาท20 บาทมันก็ถูกดูแลง่ายกว่า LED นะครับรถเก่ามันดูแลง่ายไม่มีอะไร อ่ะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ดูแล้วก็ดูรอบๆมาดู fitting รอบตัวรถนะครับ fitting เนี่ยดีนะครับกระบะถอดออกมาก็ตั้งกระบะได้ดีนะครับสวย ทรงลงตัวนะครับฝากระโปรงมันจะดู fitting ดีมากนะครับ fitting คลาสสิกแบบนี้เลยนะครับเนื้อเหล็กจะหนานะครับมันไม่ได้เนียนเหมือนรถสมัยนี้นะครับแต่ว่า fitting เนี่ยสวยเลยนะครับ fitting พวกฝากระโปรงนะครับนี่เห็นไหมครับ เพราะว่ามันไม่เคยขยับนะครับน็อตไม่เคยขยับ นี่ fitting ประตูฝากระโปรงสวยนะครับ fitting ของนี่ในส่วนของกระบะนะครับสวย นี่ฮะช่างแบบเน้นมากเน้นให้ผมมากเพราะว่ารอบที่แล้วแก้งาน ต้องขอบคุณช่างหนุ่มด้วยนะครับที่ทำรถให้ผมออกมาเคสนี้แบบดีมาก นะครับช่างหนุ่มทำรถออกมาเคสนี้ให้ผมดีมากเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกดวงนะ ไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกดวง เคสที่แล้วก็ดีนะครับแต่ว่าแกแก้งานไงผมสั่งให้แกแก้งานเพราะว่างานอ่ะ สีมันก็จะมีเพี้ยนนิดนึงนะครับแต่สีบอลอ่ะทำยากอยู่แล้วแต่สีเนี้ยทำง่ายกว่านะครับ งานออกมาดีโอเคคันนี้จบแน่นอน นะครับคิ้วพวกนี้นะครับขัดให้ใหม่หมดเลย นะครับ ตรงเนี้ย ขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่าของเดิมอ่ะเขาเปลี่ยนมาแล้ว ก็จะมีพวกคราบเกลือคราบไคลอะไรประมาณนี้นะครับขัดให้ใหม่หมดเลยสติ๊กเกอร์ก็ติดเองนะครับอ่ะโอเคคันนี้จบแน่นอนขอเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจคันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาลองขับ คันนี้เปลี่ยนหลายรายการเลยปัดน้ำฝนเปลี่ยนใหม่เนี่ยพอขึ้นมา นั่งในตัวรถก็ เนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เห็นปะ พอนั่งในตัวรถปุ๊บ ก็คิดออกทีละอย่างว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง <laughs> เพราะว่ามันก็หลายรายการอยู่ครับบอกไม่หมด เปลี่ยนหลายรายการเลยนะครับใน story บางทีเราถ่ายไม่หมด ผมก็รวมๆอะไรสายคันเร่งเนี่ยเปลี่ยนใหม่ โคตรเบาเลยคันเร่งโคตรเบานะครับแล้วก็พวกสายเลื่อนไม้อะไรเงี้ยครับเช็คใหม่หมดเลยเปลี่ยนใหม่หมด โอเค ไฟเลี้ยวก็จะเป็น step up step นะครับเป็นกระพริบเร็วขึ้นนะครับไม่ใช่ขาดนะถ้าขาดนี่คือไม่เต็มระบบใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ย up step เร็วขึ้นนะครับไมค์ขึ้นปกตินะครับเช็คใหม่หมดแล้วเราก็เก็บข้อบกพร่องจากคันที่แล้วนะครับคันที่แล้ว แล้วก็มาพัฒนาต่อนะครับคันที่แล้วก็ได้เคลมแอร์ให้ลูกค้าไปในส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารถเก่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายหลังนะครับ แต่ตอนนี้ feel คันนี้นะครับตอนนี้ผมขับมา 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวจะให้พี่เอถ่ายไมค์ให้ดูด้วย เนี่ยครับ พวงมาลัยนิ่งๆนะครับตอนนี้คือรถจอดนานเดี๋ยวรอให้มันเซ็ตยางสักนิดนึง นี่ครับ รถขับดีครับขับร้อยยังนิ่งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองพาเหยียบดู ดูใสดูสะอาด เนี่ยรถขับดีครับ พวงมาลัย power ก็เซ็ตได้ดีนะครับเพราะว่า power ที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นชุดคิดครับมีทั้งน้ำมันสายพานผู้เล่ แล้วก็พวกปั๊มบนนะครับกระปุกนะครับ อันนี้ปิดไฟไฟติดหมด แล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือตั้งศูนย์เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเอาไปกดหน้าลงอีกหน่อยนึงนะครับ ก็ยังไม่ทันได้ตั้งศูนย์พวงมาลัยจะเอียงนิดๆนะครับ ถ้าตั้งศูนย์ปุ๊บก็จะขับดีเลยเหมือนคราวที่แล้ว เพราะว่าคราวที่แล้วตั้งศูนย์มารอบนึง แล้วก็โหลดไม่พอแล้วก็ไปโหลดใหม่โหลดใหม่ทุกครั้งก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่ทุกครั้ง แอร์ตอนนี้เย็นเย็นเลยเย็นมากนะครับ เพราะว่าเช็คน้ำมันคอม เช็คน้ำยาแอร์เช็คโดยที่ผมเองนะครับ แต่คันที่แล้วลูกค้าทำมาตั้งแต่ก่อนหน้าผม มันก็เลยจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าผมก็เช็คแรงดันไปแรงดันก็ดีนี่แหละครับ แต่คอมมันจังหวะมันจะพังนะครับ แล้วก็ลูกค้าเอาไปก็มีปัญหาก็เคลมให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหากัน นะครับ ก็ถือว่า happy ก็โอเคแล้วนะครับ เกียร์ดีนะครับรถโหลดก็จะรู้สึกว่าหนึบๆนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้อัตราเร่งดี กำลังอัดดีกำลังเร่งดี เพราะรถคันนี้ก็ได้ลองปั๊มมานิดๆนะครับ ตามสไตล์รถเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ พร้อมใช้งาน อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาลองในเรื่องของการออกตัวตั้งแต่เริ่มออกตัว แล้วก็ ลอง feeling ในการขับนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาลองขับตั้งแต่ออกตัวกันเลย เนี่ย เครื่องนิ่มนะครับ อัตราเร่งดี คลัตช์จับดีด้วย คลัตช์เหมือนเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาใหม่ จากเจ้าของเดิมนะ เนี่ยครับ เวลาปล่อยปุ๊บโดด ปล่อยปุ๊บโดด คลัตช์มันจับดีไม่ลื่น คลัตช์จับดี เกียร์ดี แน่น ช่วงล่างดี เนี่ยขับมือเดียว เนี่ยครับ คลัตช์โดดดี แสดงว่าเหมือนเขาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาใหม่ ตอนนี้ผมขับมา100เกือบ110ละ เกือบ110ดูผมจับพวงมาลัยดิ ขึ้น120แล้ว เนี่ยครับ อย่างนิ่ง120ครับ อย่างนิ่ง เห็นไหมครับ โอเค ความร้อนปกติ คันนี้ผมดันเขากันมาแล้ว เล่นกันมาแล้ว ตั้งแต่ที่ผมออกทริป เนี่ยครับ ขับ100ปล่อยมือได้สบายนะครับ โอเค รถที่มันสวยแล้วมันมีเสน่ห์ก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ ใช้ได้หมดเลย ระบบใช้ได้หมดนะครับ ตามสไตล์รถคลาสสิก รถเก่า โอเค ฟิล์มดี สะอาด ภายในสวย เบาะใหม่ เบาะทำใหม่ทั้งตัว อันเนี้ยมือหมุนเปลี่ยนใหม่หมด ที่เปิดประตูเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้าง ไม่มีอะไรแล้วอะ พร้อมส่งเลย โอเคครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเป็นปี 2538 ครับ ตั้งแต่ที่ผมเอารถคันนี้เข้ามานะครับ ก็ได้จบให้ลูกค้าไปคลิปนี้นะครับ เพื่อความเพลิดเพลินของลูกค้าครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา ด้วยความชอบด้วยความรัก เก็บไว้เป็น story เก็บไว้นั่งดูตัวเองนะครับ เก็บไว้ให้ตัวเองนั่งดู แล้วก็เก็บไว้ให้ลูกค้าได้นั่งดูผลงานของผมด้วยนะครับ รถแต่ละคันเก็บงานไม่เหมือนกันครับ คันไหนที่ผมมาปั้นก็คือรถเก่ารถคลาสสิกนะครับ เก็บเป็นเคส by เคสนะครับ แล้วก็รถทุกคันนะครับที่ผมขายออกไปเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องความร้อนปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ตรงนี้ผมดูแลให้หมดนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องความสะอาดนะครับ ผมก็ดูแลให้หมดนะครับคันไหนที่ผมขายตามสภาพ มันก็ไม่ได้เลวร้ายครับ เพราะว่ารถขายตามสภาพคือขายราคาที่มันไปต่อ ไว้ให้เป็นตัวเลือกของลูกค้าชอบเก็บรถเอง อยากจะลองเอาไปทำบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมทำให้ก็คุยกันหลังบ้านได้นะครับอ่ะโอเคคันนี้นะครับผมขายจบไปที่ 168,000 บาท พร้อมขับส่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับคันนี้ก็โดยรวมสวยแน่นอน เพราะว่ารถที่ผมซื้อเข้ามาก็บอดี้บางเดิมไม่เคยทำสีเลยนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ก็ถามว่าแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ลูกค้าประสงค์ที่จะขอสีใหม่อ่ะโอเค ไม่เป็นไรก็ตามกันไปนะครับ โอเค ก็บริการกันไปครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับผมต้องฝากไว้ด้วยครับ Toyota Mighty-X เดี๋ยวผมจะหารถแบบนี้มาปั้นให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกแน่นอน แต่ว่าผมขอคัดสภาพก่อน ขอบอดี้สวยๆก่อน ถ้ามีรถสวยๆเข้ามาผมก็จะมาทำอย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ